เอาแล้วอาจารย์บอยเนี่ยทำไมอาจารย์บอยเนี่ยแกตั้งใจเต็มที่
มา เรื่อง
เรื่องเวลาฟังราศีเนี่ยแกจะพยายาม
เฮ้ยผมตั้งใจทุกราศีคุณไม่เห็นเหรอเนี่ยผมจัดดาวให้ก่อน
เอาเลย แกจะพยายามจ้องถ้าราศีเมษเนี่ยแกจะพยายาม
ไม่ราศีไหนผมก็รักทุกคน
แกจะพยายามราศีเมษแกจะ
ราศีเมษผมก็
สติ๊กพิเศษ
เพราะมันเป็นดวงเมืองดวงโลกไง
นะครับ
ครับ
เคยไหมว่าราศีเมษเนี่ย
ครับ
กูไปดูเดือนที่แล้วตายทุกคน
เหนื่อยมาก
ถ้าใครบอกว่าราศีเมษแล้วดีนี่นะ ไอเนี่ยมันโกหกเราแล้ว
เพราะคราวที่แล้วเราบอกรอดได้ก็บุญแล้ว
นะมันโกหกเราแล้ว
ครับ
ทำไมถึงบอกว่าตายทุกคน
ฮะ
พระรหัสทัพเนี่ยมัน
มันจะตายได้ไง
จะดีมันจะตายได้ยังไงนะครับนะฮะพระทัพจะตายได้ยังไง
แต่ว่า ฮะ
พระรหัสมีกำลังอะไร
พักอยู่
ถอยหลังอยู่เดินถอยหลังอยู่อะไรอยู่
ฮะ ฮะ
ก็ผมบอกแล้วไงว่า วิธีการที่เราจะดูความศักดิ์สิทธิ์ดูวาสนาตัวเราเนี่ยให้ดูอะไร
ดูดาวเจ้าเรือนตัวเองดาวอังคาร
ดูดาวเจ้าเรือนคือดาวอังคาร
ฮะ
ไปอยู่ตรงไหน
อยู่มรณะ
ไปอยู่ภพมรณะแล้วมีสถานะเป็นอะไรด้วย
เป็นเกษตรแล้วก็เสิร์ชดับ
เสิร์ชนี่แปลว่าเร็ว
ครับ
ดับแปลว่าไม่มีกำลัง
เปิดขับรถ180ปิดไฟหน้า
ชนไปไง
เละ
เละอย่างเดียว
ฮะ
เพราะฉะนั้นนี่มันไม่มีทางดีขึ้นได้หรอกคนเกิดลัคนาราศีเมษผมบอกเลย
ครับ
แล้วก็ ธรรมดาเนี่ยการแต่งตั้งน่ะผู้กำกับมันต้องออกมาแล้วก่อนแล้วนะ
ครับ
ยังไม่เสร็จ
ต้องรอก่อน
ก็มันยังดับอยู่อังคารตัวนี้
ต้องหลังวันที่5 ธันวา
ยังหลับอยู่เห็นไหมครับอาจารย์นี่มันจะไปได้ยังไงมันดับอยู่
ต้องหลังวันที่ 5 ธันวา ครับ
นะครับยังดับอยู่เพราะฉะนั้นนี่เรื่องเกี่ยวกับตำรวจเรื่องเกี่ยวกับอะไรนี่ มันมีปัญหาอยู่
รู้ยังว่าทำไมผมต้องนั่งเฝ้าราศีเมษ เพราะราศีเมษมันเกี่ยวพันหลายเรื่อง
หลายเรื่องนะบ้านเมือง
ดวงเมืองดวงโลก
ตำรวจ
ตำรวจนี่ทหารนี่
เนี่ย ครับ
แล้วช่วงเดือนนี้มันเดือนแต่งตั้ง
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้สำคัญน่าตั้งใจฟัง
เขาโทรมาถาม
ฮะ
ว่าจะจับไอ้แป้งได้เมื่อไหร่ บอกท่านยังไม่เลยวันที่เท่าไหร่
วันที่5ธันวา
ไม่เลย5 ธันวาไม่มีทางจับได้
ครับ
มันเบื่อใครเบื่อกับชีวิตคุณนั่นแหละ
ครับ
ที่เกิดราศีเมษเนี่ย
ฮะ
ถ้ายังไม่เลยวันที่5เนี่ย
นั่งรอไปก่อน
คือหยอดน้ำต้มอย่างเดียว
อย่าไปกระตือรือร้นมาก
ครับ
ยิ่งเร่งยิ่งเจ็บตัว
ครับแล้วโดยเฉพาะตอนนี้ บ้านที่ไปอยู่เนี่ยอันนี้เขาเรียกอะไรเลยอันนี้เขาเรียกว่าเกิด
ครับ
อันนี้คือดับ
ดับ
อันนี้เป็นเจ้าของบ้านก็เป็นอังคาร
ครับนี่ก็เจ้าของบ้านดาวอังคารเหมือนกัน
ก็เป็นอังคารเหมือนกันแต่มันเพิ่มอะไรเข้ามา
ครับ ดับซะอีก
มีจันทร์ดับเข้ามา
ครับ
คุณเห็นไหมครับว่าการสภาวะที่คุณอยู่เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆอย่าได้ประมาทเด็ดขาดชีวิต
อ่า ฮะ
ไปอยู่นี่ไม่ได้ไปอยู่คนเดียวไปอยู่กับใครด้วย
คู่ศัตรู
ศัตรูมาอยู่ด้วย
ครับ
เห็นไหมครับพระเจ้าชะตาเนี่ย พูดน้อย ฟังเยอะๆแล้วก็อย่ายุ่งเรื่องชาวบ้านเขา
ฮะ พ้นทีละเรื่อง
เอาทีละอย่างเรื่องตัวเองนะ
พ้นทีละเรื่อง เรื่องแรกรอให้พ้นดับก่อนวันที่5 ธันวา ค่อยมีประกายขึ้นหน่อยแต่ก็ดันดับซะอีก
ถูกต้อง ครับ
นะฮะแล้วก็ไปรอตอนย้ายเลยแล้วกัน
เพราะฉะนั้นนี่เจ้าชะตานี่จะต้องอะไรจะต้อง เก็บตัวไอ้มรณะที่เป็นถึงการเก็บตัวนะ
เก็บตัวนะ
การเก็บตัว ราศีเกิดราศีตายเพราะฉะนั้นบางคนตายเลย
ครับ
เขาเรียกอะไรรู้ไหมทนบาดแผลไม่ไหว
ทนพิษบาดแผลไม่ไหว
ทนพิษบาดแผลไม่ไหวตายได้อะไรได้
ครับ
เจ้าชะตานี่ต้องอะไรต้องอยู่สงบเสงี่ยมหรือบางคนที่ดีสุดทำไงรู้ไหม
ดีไง
วิธีดีที่สุด
ครับ
ไปต่างประเทศ
อ๋อเปลี่ยนดวง
นี่ เปลี่ยนองศา
เปลี่ยนองศาดวงซะ
นี่ เดินทางไปเดินทางไกล
ครับ
นี่อันนี้จะดีถือว่าอะไรถือว่าพ้นภัย
พ้นภัยนะ
นี่พ้นภัย จะ
ไปอยู่ต่างประเทศสัก10 วัน20 วันตอนนี้
แล้วแต่คุณอะนะ ทีเนี้ยดาวราศีเกิดเนี่ย
ครับ
จะเป็นสภาวะอย่างนี้
ไปจนถึงวันที่27
ถึง 27เวลา27ธันวาคม
ธันวาคม
นี่
นี่
เอาละครับ
แลกเรือนละ
ไอ้อยู่ตรงนี้เขาเรียกอะไรรู้ไหม
เรียกอะไรฮะ
อุจจาวิราชราชโชคชโลกถลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเด่นสง่า
อืม ครับ
อำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเอง
อ๋อนี่ทายเหมือนราชาโชคเลย
อันนี้ก็ราชาโชค
อ๋อได้ราชาโชคนี้ด้วยเพราะแลกเรือนกันแบบนี้อ๋ออุจจาแลกราชา
อันนี้ก็ อันนี้ก็ราชาอันนี้ก็ราชา
ครับ
พวกสนมทั้งหลายไปไกลๆนี่นะฮะนะครับอันนี้พวก
นี่ นี่ นี่นี่
นะฮะเพราะนั้นนี่ทำให้เจ้าตามีพละกำลังขึ้นมาทันทีแต่ว่าทีแรกโดนพิษหน้าก่อน
ครับ อ่า
พิษหน้าก็ไปถึงอะไรเจ้าตาจะต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับอะไร ทางน้ำ
ครับ
เวลาไปเที่ยวทางน้ำหรือไปเกี่ยวข้องกับน้ำเนี่ยจะต้องทำอะไรเตรียมตัวไว้
ครับ
พวกเกี่ยวกับร่มชูชีพ
ฮะ
นี่อะไรต่างๆพิษนาคไปถึงพิษอะไร พิษนาคไปถึง
พิษนาคหมายถึงลดลา
พิษนาคไปถึงพิษที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าจะเกิดดันเกิด
อ่า ครับ
นี่เรียกว่าพิษนาคนะครับ แล้วก็เป็นโรคภัยร้ายแรงอะไรต่างๆตัวนี้เพราะนั้นนี่ก็จะมีการอะไรโรคระบาดหรือเกี่ยวอะไรต่างๆตัวนี้ได้นี่พิษ
ฮะ โรคระบาดโรคระบาดไม่น่ากลัวหรอกถูกจะตาย
เนี่ย
โรคระบาดเดียว
เอาเป็นโรคใหม่ได้อะไรได้นะ
อ่า
นี่โรคจากต่างประเทศนะ
ครับ
นี่นะฮะอันนี้ แล้วก็ ไอ้แป้งมันเป็นโดนโรคระบาดได้โดนไข้ได้อะไรได้ตรงนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเป็นพิษไข้ตายนะ
นะฮะอันนี้ได้นะครับแล้วอยู่ด้วยกันไหมไม่อยู่ลง
อืม ลง
ไม่เกี่ยวกันแล้วอันนี้นะครับอันนี้เนี่ย ระหว่างที่อยู่ตรงนี้ถือว่าชีวิตดีมาก
ต้องให้วันที่28
28ด้วยมาอาทิตย์มาด้วย
อาทิตย์มา16นะแล้วก็นี่มา27แล้วพอ28ปุ๊บดาวพุธย้ายมานี่ร่วมกับศุกร์ตรงนี้
เราจะสุขอย่างนี้
ครับ
ถ้าเป็นสภาวะอย่างนี้
ครับ
นะครับแต่ไม่ว่าตัวเองเนี่ยไปอยู่ในภพที่ดี
ครับ
บทประพันธ์ที่ดี
เริ่มดีขึ้น
เริ่มดีขึ้นแต่ตัวแสดงเนี่ยที่มาอยู่ร่วมเนี่ย
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
มันตัวแสดงมันก็คล้ายๆว่า ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่เรื่องลูกเรื่องบุตรเรื่องเด็กนะครับ
ฮะ
เรื่องสิ่งใหม่ๆนะครับไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่แต่ว่าไม่ได้เสียหายอะไรนะเพราะมันอยู่ในภพสุภะ
ครับ ครับเพราะยังไงก็ต่างคนต่างอยู่ได้
นะครับ ต่างคนต่างอยู่ ส่วนการเงินเนี่ย
เป็นยังไงครับ
การเงินเนี่ยเห็นไหมครับไปอยู่ในภพมรณะ
ฮะ
เงินตรงนี้มันมีเงินนะมาทำเงินได้นะ
ครับ
ทำเรื่องของเน่าของเสียของทิ้ง นะฮะ
ครับ
มา modify ใหม่ ทำให้เกิดเงินได้
ครับ
แล้วก็
เอาของที่คนอื่นทำไม่เสร็จทำไม่สำเร็จเอามาทำ
เป็นเงินได้
เป็นเงินเลย
เราจะว่าเงินอะไรเนี่ย
สัตว์เงินเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อความงมงาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
เรื่องเงินต่างประเทศ
เงินต่างประเทศได้ด้วย
เงินต่างประเทศได้อะไรได้
อินเทอร์เน็ตได้ไหม
ได้หมดดีดีมากเลยนี่อันนี้นะฮะอันนี้
อ๋อนะฮะ ไปออก TikTok ดีไหมเนี่ย
เอาดีมากเลยนะครับอันนี้
นะฮะ
นี่เพราะฉะนั้นนี่
ครับ
จุดดีคืออะไร ทำของเสียของเน่าให้เป็นของดี
ให้เป็นเงิน
นี่ให้เป็นเงิน
ให้เป็นเงิน
ให้เป็นเงินให้เป็นของดี
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะถือว่า เพราะอะไรเพราะไอ้พุทธตัวนี้มันย้อนกลับมา
ครับ
เราลืมไปว่าไอ้ตรงนี้มันมีราคานี่หว่า
ตอนที่มันอยู่
นี่นะ
คราวที่แล้วไม่มีราคา
ตอนนี้มีราคานี่นะครับมีราคาขึ้นมาอะไรขึ้นมา
ตอนนี้มีราคาแล้ว อาจารย์ตอนนี้ตัวเองอ่ะพอมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บมันจันเพนเล็งเนี่ยเป็นยังไง
นะครับ จันทร์เพ็ญอยู่ในเรือนที่สาม
ครับ
เรือนที่สามเนี่ยพบสารชะ
ครับ
พ่อแม่พี่น้องเพื่อนการเดินทางใกล้
ครับ การเดินทางใกล้
นี่เดินทางใกล้ ทางใกล้ทางไกลก็ได้อันนี้ภพสุภานี่หมายถึงว่ามีการเดินทางใกล้และไกลอันนี้ดีกว่า
ใกล้และไกลได้ผลดีทั้งหมด
นะครับดีนะครับอันนี้
นะได้ผลดีทั้งหมด
ทีนี้อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเรียกว่าการเงินที่ว่ามีความเสียหายอาจจะต้องใช้จ่ายเงินหรือปันเงินได้อะไรได้เนี่ย
ครับ
มันมีระบบอะไรที่เสียหายเนี่ย ระบบน้ำเสียหาย
ระบบน้ำเสียหายก็อาจจะมีท่อแตก
ระบบน้ำเสียหาย ก็ระบบน้ำเสียหาย
หลังคารั่ว
แต่อันนี้น้ำอะไรเนี่ย
น้ำโอ้โหน้ำอสุจิ
น้ำเพศน้ำช่องคลอดนี่
ครับ
ถ้าเป็นผู้หญิงจะมีปัญหาเรื่องนี้
เรื่องฤดู
เลือดระบบเลือด
ระบบเลือดจะเสียหาย
เลือดมีปัญหานะครับระบบเลือดมีปัญหานะครับอันนี้
ครับผู้ชายก็มีเหมือนกันนะ
นี่ ก็เหมือนกันในผู้ชายก็เหมือนกันนะครับอันนี้นะฮะแต่ผู้หญิงมันจะเข้ากว่า
เหมือนกัน ครับ ครับ
นะครับนี่เพราะฉะนั้นต้องมีเสียเงินเสียทองเรื่องเหล่านี้ได้อะไรได้นะครับแล้วก็การเงินมีพระเกศประโย
ฮะ ครับ
เงินที่ได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เงินที่ได้จากทางไกลเงินบำเหน็จบำนาญ อะไรอย่างนี้ยกเมื่อไหร่
ยกสิ้นเดือน
สิ้นเดือน
มีเรื่องหนึ่งไม่ถ่ายไม่ได้
เนี่ยก็ผมเป็นคนดังเฉยๆเดี๋ยวคุณบอกเอง
เน่
พระรหัสตรงนี้
เป็นสี่แก่ลัก
ถ้าเป็นสิ่งกันล้างตรงนี้เวลามันเดินเข้าตรงเนี้ย
ครับ 27 พฤศจิกายน
นะฮะ เข้าตรงไหน
เข้าพระจันทร์เข้าดาวจันทร์
เข้านี่เข้านี่เปล่า
ไม่เข้าดาวจันทร์ครับช่องนี้
ช่องนี้นะ
ครับ
ไม่โดนพิษเปล่า
ไม่โดน
ได้บ้านได้รถได้หลักทรัพย์
นี่
นะครับมีโอกาสที่จะ ไปดูช่วงนี้นะ
ออกรถใหม่ได้
เอารถใหม่ไปดูมอเตอร์โชว์ไปดูอะไรต่างไปถอยรถถอยอะไรต่างตัวนี้ได้
ครับ
หรือได้ของขวัญ
ถ้าคนจัดงานมอเตอร์โชว์นะ หาลูกค้าราศีเมษไปได้ขายรถนะ
ถูกต้องอันนี้ไอ้ผม
อ๋ อ
อาจารย์บอยไม่น่าคุณถึงเป็นคณะกรรมการที่ปรึกษาหลายคณะเพราะ
ผมเป็นนักการตลาดผมเป็นนักการตลาด
เพราะคุณเนี่ยถึงมีความรู้ดีอย่างนี้เองอาจารย์บอยอ๋อถูกต้องถูกต้อง
นะ
แล้วประกาศต้องทำไงรู้ไหมต้องทำไงรู้ไหม
ประกาศเลยใครราศีเมษเอาโปรโมชั่นพิเศษไปเลยโอ้แม่งเสร็จเลยโดนทุกคน
ไอ เขาเรียกอะไรที่ว่าเขาแจกไอ้อะไรนะไอ้ที่เขาแจกเป็นใบอ่ะวัดชื่อ
Voucher
ใครราศีเมษแจกเลย
แจกเลย
นี่มีโอกาสสูงนี่อันนี้
เนี่ยราศีเมษกับราศีมังกรนะ
ถูกต้องถูกต้อง
สองราศีนี้พันธุดี
ถูกต้องครับถูกต้อง
นะฮะ
นะฮะ เรื่องคู่แล้วเรื่องการคู่กับการเงินอันเดียวกัน
อันเดียวกัน
คู่กันอันเดียวกันตัวเองอย่างที่บอกให้ฟังว่า หลังอันนี้มันปลายเดือนแล้วตัวเองต้องอยู่เงียบๆสงบนะฮะอยู่เงียบสงบ
ช่วงก่อนวันที่27เนี่ยสงบได้สงบนะฮะเพราะดาวมันเสิร์ช
อ่า
นะเร่งไปมีแต่เสียหาย
อ่า
นะเพราะว่าอยู่ในภพนี้ต้องเก็บตัวครับ
อ่า
การเร่งเร้าโดนใครเร่งก็ไม่ต้องเร่งตามเขาเพราะยิ่งเร่งไปยิ่งเสีย
อ่า เนี่ย
นะฮะ
คนรู้ไหมว่า
ครับ
ไอ้นี่อยู่งี้ถูกต้องไหม
อาทิตย์มันเล้าไงมันอยากไง
ไม่ก็อันนี้วันที่16ไปถูกต้องไหมตอนนี้ก่อนที่16ไปอยู่งี้ถูกต้องไหม
นี่ 16ไป ใช่
ไปอยู่ในราศีอะไรเนี่ย
ราศีจันดับ
สัญลักษณ์
แมงป่อง
คุณไม่เชื่อเนี่ยพรุ่งนี้เช้าเนี่ยคุณไปดูที่บ้านคุณก็ได้
ครับ
เวลาคุณเปิดประตูมาเนี่ย มีแสงเข้ามาในห้องเนี่ย
ฮะแมงส่งแมงสาบวิ่งกัน
แมง พวกแมลงและสัตว์พิเศษและสัตว์แมลง
ครับสัตว์แมลง
พวกเนี้ย
กีกะ
มันจะแพ้แสง
แพ้แสง
เลยทำให้เจ้าตาเนี่ย ซีเรียสไหม
ซีเรียสดิพอโดนแสงก็ซีเรียสแล้วเรียกแสงมาอยู่เต็มวัน
เจ้าชะตา นี่ไงมันทำให้เจ้าตาเนี่ยซีเรียส
ก็ถึงบอกเมื่อกี้ไงว่า
ร้อนรน
คนราศีเมษเนี่ยช่วงนี้ มันจะมีสิ่งเล้าให้เราต้องเร่ง แต่มันเร่งไม่ได้
เลยไม่ได้
ถ้าเกิดขืนเป็นปล่อยตัวเองไปตามสิ่งเล้าเหล่านั้นอ่ะจะเกิดความเสียหายกับตัวเอง
แล้วร้อนรนไหม
ร้อนรน
ร้อนรน ซีเรียสร้อนรนนี่เพราะเจอแสง
จริงๆอ่ะ ลาป่วยไปเลย <laughs> นะฮะ
วิธีการก็คืออย่างที่บอกให้ฟังว่า
ลาป่วยลาพักผ่อน
ย้ายไปต่างประเทศซะอะไรซะ
ครับไปพักผ่อนอะไรอย่างนี้อย่าเพิ่งไปรีบรับทำงาน
นะครับอันนี้นะฮะ
รับมางานก็จะเสียหาย
แต่เวลาวันที่16ไปแล้ว
16แล้วรับได้
อันนี้มันไม่แพ้ละ ไม่แพ้แสงไม่มีแสงก็
ครับ
ชีวิตการเป็นอยู่ดีขึ้นไหม
เริ่มรู้สึกสงบขึ้น
ชีวิตเริ่มสงบขึ้นเริ่มดีขึ้นเริ่มรู้จักแล้ว
ครับ
ภัยเผยก็หมดไปอะไรไป
ฮะ
นี่นะฮะเพราะฉะนั้นนี่
แค่ไม่เร่งตัวเองอ่ะดีขึ้น
นี่วิธีการนะครับ
แล้วจากจะเร่งนะท่านผู้ชมฮะอยากจะเร่ง27เร่งเลย
นี่นะครับ
นะ 27เร่งเลย นะฮะอ้าว
ลองอ่านดูสิ
ครบถ้วนกันไปนะครับ